คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม วัยรุ่นที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แม่มังกรมาแล้ววัยรุ่นยังไงพ่นไฟโชว์ไปที มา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 โอ้โห6,360 บาทครับเพื่อนๆวู้ฮู้ โอ้โหวันนี้ไม่ธรรมดามาอีก 3,600 จุกๆครับวันนี้ กราบสวัสดีพลพรรคนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Channel เฮียเฟียเฮียแฟร์พารวย Channel นะวัยรุ่นวันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Hack นะเป็นเกมของค่าย PG วัยรุ่นวันนี้เฮียมาในงบ 3,000 บาทแล้วจะลงไปที่ bet 120 จัดมาก่อนเลย1ดอก48 บาทครับ Dragon Hack นี่เป็นเกมของค่าย PG นะวัยรุ่นใครไม่เคยลองแนะนำให้ลองดูนะสนุก จับไปครับวายจังหวะนี้600โอ้โหรวมเป็น774 บาท เมื่อกี้600 กว่าเฮียลงเบ็ดหนักหน้าตานี้ อยากได้กำไรเยอะๆนะวันนี้เลยพกทุนมาเยอะหน่อยนะฮะ โอ้โห combo ไปดิวายจังหวะนี้นะฮะ ถ้าเรา combo ครบถึง70นะแม่มังกรถึงจะออกมานะเกมนี้นะ แล้วก็ scatter ต้องครบ3นะฮะถึงจะได้ฟรีสปินจัดไป180 บาทเอาวะ17/30แหม่แต่ไม่ได้ไปต่อไม่เป็นไร combo ก็ซิล่าไป180มาอีกฮะจังหวะนี้36 บาทแล้วหัวใจต่อไปอีกที่72 บาทโอ้วายมาโอ้โห480ครับโอ้โห combo เขาไม่ธรรมดาจริงครับเอาเรื่องเอาเรื่องไปต่อฮะ768 บาทครับเพื่อนๆยังไงดียังไงดีเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จักค่อยๆหมุนไปนะฮะตอนนี้ยังเท่าทุนอยู่วัยรุ่น เอา วายไม่เข้าอ่ะวายไม่เข้า เอายังไงยังไงโอ้โหเริ่มลดลงมาเรื่อยๆนะ เริ่มลดลงมาเรื่อยๆนะ combo ให้หน่อย combo ให้หน่อย สัญลักษณ์ยังไม่ตรงนะฮะ สัญลักษณ์มันไม่ตรงเลยเฮ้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 ย รู้สึกจะเกลือ240เจ้ามังกรมาครับแล้ววาย combo กับหัวใจไปอีก120เป็น360 บาทครับเฟี้ยววัยรุ่น จัดไปดิจัดไปดิ ไปต่อไปต่อ ค่อยๆหมุนไปฮะเราต้องเล่นอย่างมีสติต้องเล่นใจเย็นมาฮะ24 บาท combo ต่อไปครับวายอีก36 บาทครับโอ้โหรวมเป็น60 บาทนะฮะ ค่อยๆหมุนไปค่อยๆหมุนไป เดี๋ยวรู้จักเลยเดี๋ยวรู้จักเลย ไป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 หมุนไปหมุนไป เฮ้ยไม่เข้าเลยว่ะมันยังไงกันนะเนี่ยไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ ต้องมาหน่อยแล้วต้องมาหน่อยแล้ว ถ้ามันไม่เข้านี่เฮียซื้อฟรีสปินไม่เป็นไรหัวใจมาแล้ว72 บาทครับจังหวะนี้ตามมาอีก60 บาทเอาดิเอาดิ132 บาทเงินรางวัลรวมครับ แล้วมาอีกหนึ่งครั้งครับ96 บาทวาย combo กับก็ซิล่าน้อยยังไง240 บาทบวกกับมังกรอีก180 บาทฮะโอ้โห เอาวะเอาวะ combo มารัวๆ combo มารัวๆวายมาอีกครับ120ต่อไหม ต่อมาอีก24 บาทโอ้โห30/50แล้วเพื่อนๆฮะตอนนี้วายเด้งขึ้นมา4ตัวโอ้โห combo นี้ยังไงครับ 1,200 โอ้โหรวมเป็น 1,920 บาทเงินรางวัลรวมนะฮะ จาก 1,200 เมื่อกี้นะวัยรุ่นแจ่มแมวไปเลย โอเคตอนนี้ทุนเรากลับมาแล้วทุนเรากลับมาแล้ว เราต้องทำกำไรเราต้องทำกำไรทุนเรากลับมาแล้ว หมุนต่อไปใน bet 120เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเฮียจะ สร้างกำไรได้ไหมวันนี้โอ้โหหัวใจไม่ได้ combo วะวัยรุ่นเสียดายไม่เป็นไร24 บาทวายมาก็ยังดี จัดไปไปต่อ มันก็ค่อนข้างที่จะเข้ายาก scatter ยังไม่มาเลยนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ค่อยๆดูกันไปสัญลักษณ์นี้มา24 บาท ต่อดิต่อให้เฮียหน่อยหมุนเข้าไป ตามังกรนี่มันมาหลายรอบไม่เข้าเลยนะ น่าจะได้เยอะนะถ้าเข้าเนี่ย ไปไปไปหมุนไปหมุนไป ไม่เข้าเฉยเลยวะเฮ้ย ดอกจิกเมื่อกี้สีน้ำเงินไม่เป็นไรหัวใจมาแล้ววาย48 บาท ไปต่อไปต่อไปต่อเด้วัยรุ่นโถ่เอ้ยไม่เข้าเลยว่ะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยได้ไหมอะเอาหน่อยได้ไหมอะ เข้าให้หน่อยได้ไหมอะ เหลือ 1,700แล้ว 1,600แล้ว combo หน่อยโถ่เอ้ย มาวายมา48 บาทฮะค่อยๆไล่ขึ้นไป72 บาทเงินรางวัลรวมครับ ค่อยๆไล่เก็บไปขึ้นไป หัวใจมา72 บาท ต่อทุนเนี่ยยังดี48 บาท เอาเข้าไปรวมเป็น120ฮะจังหวะนี้ ไป ไป ไปไปไปก่อนที่จะไม่เหลืออะไรนะ วายมา240มันต้องอย่างนี้ให้มันได้แบบนี้ดิ จัดไปจัดไป วายมาหน่อยวายมาหน่อย120 very good very good เลย จัดไปฮะ ค่อยๆหมุนไปค่อยๆหมุนไป โอ้โหวายไม่เข้าอีก very good หน่อย อย่างนี้ดิมังกร240ฮะ very good เลยแบบนี้นะฮะนายฮ้อยบอกว่า very good จัดไปอีก24 บาทครับ ค่อยๆ combo ไป เก็บไปทีละนิด มาก็ซิลล่ามังกร240นะฮะอันนี้เป็นลูกมังกรน้อยนะฮะแม่มังกรไม่ออกเลยนะ ถ้าแม่มังกรออกนี่จะเฟี้ยวมากเลยนะเพื่อนๆไปต่อ120 บาทครับโอ้โห สัญลักษณ์หัวใจแล้ว combo มา ไปเท่าไหร่468 บาทแล้วมาอีกครับลูกมังกร240วายมาอีกครับ combo ไปจังหวะนี้อีก900 บาทครับยังไม่พอแค่นั้นต่อไปอีก180 บาทครับ44/50ยังไง360 บาทครับตอนนี้52/70ไปแล้วนะเพื่อนๆยังไงดี combo ต่อมาอีก300ครับเอาอีกนิดเดียว แล้วมา24 บาท โอ้โหหัวใจมาอีก48 บาทครับอีกครั้งเดียวเท่านั้นยังไงตอนนี้สัญลักษณ์วายเด้งขึ้นมา4ช่องแล้ว combo ไปครับครั้งนี้396 บาทไม่พอวายมาอีก120ครับ วู้ มาอีก180เอาอะมังกร600เอา วู้ฮู้สุดยอดไม่ธรรมดาครับแม่มังกรมาแล้วครับแบบนี้ดู combo นี้ให้ดีๆ840 บาทครับยังไม่พอแค่นั้นมา24 บาทโอ้โหจะพากไม่ทันแล้วนะฮะตอนนี้แม่มังกรมาแล้ววัยรุ่นยังไงพ่นไฟโชว์ไปทีมา โอ้โห 6,360 บาทครับเพื่อนๆวู้ฮู้ โอ้โหวันนี้ไม่ธรรมดามาอีก 3,600 จุกๆครับวันนี้แบบจุกๆแล้วบวกมาอีก180 บาทครับเดี๋ยวมาดูเงินรางวัลรวมทั้งหมดนะยังไม่พอแค่นั้นบวกไปอีก360ครับโอ้โห มาแบบคอมโบแบบไม่หยุดยั้งเลย มาดูเงินรางวัลรวมทั้งหมดกันนะฮะโอ้โหจากทุน 3,000 บาทเท่านั้นนะวันนี้ big win เด้งขึ้นมานะฮะ โอ้โห 3,000 ไป3เครื่องนั้นโอ้ super mega win 15,300 บาทครับวันนี้แม่ไม่ธรรมดาจริงๆก็ฝากด้วยครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้เฮียแฟร์ด้วยแล้วพบกันใหม่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ